ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เขาจะมาดักเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับ หมายเก้าครับหมายข้างสนามกอล์ฟครับ เบิ่งกันเลยครับ เบ็ดเขาครับเอาใส่เป็นเหยื่อหมูนะครับนี่ หมูครับนี่เบ็ดครับ แต่ตอนใส่เขาไม่ได้ไทยเบิ่งครับเด้อ ไปรุ่นตอนยามน้ำกันเลยครับ ใส่ยำเว้นครับยามยำมือเว้นเลยนะครับ เป็นรุ่นน้ำไปครับ จะมีโตกินบ่ครับ ครับหลังแรกเขาดักไว้นี่นะครับนี่เบ็ดเขาครับ ใส่ละ โอ้มีการดึงไปอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับเสือกตึงเลยครับขาวๆนี่ เราดูน้ำกันครับจะอยู่บ่อยู่ครับ จะได้โตบ่ครับปลาไหลเขาครับ นี่เตรียมแหลกมาเลยครับ เห็นไหมครับนี่ปลาไหลครับ หลังแรกหมาเลยนะครับ เบ็ดเขาครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับ ครับหลังที่สองอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ โอ้ เสือกตึงไว้อยู่บ่นี่ โอ้โห เสือกตึงอยู่นะครับนี่ ดึงมากๆครับ รอดูกันครับจะมีตัวบ่ครับ เฮ้ยหลังที่สองก็ติดนะครับนี่ปลาไหลครับ มันหมานครับเมื่อนี่ อู้นี่ครับตัวที่สองแล้วครับปลาไหลครับนี่ ใส่งามๆเลยนี่ครับตัวแรก ใส่เท่ากันเลยครับ สองแต้มแล้วครับ หมายข้างสนามกอล์ฟครับนี่ มันหมานครับดุนหลังต่อไปครับ ครับเบ็ดอีกหลังหนึ่งเขาว่าเขาดักไว้นี่นะครับนี่ บ่เห็นนะครับ เดี๋ยวลงเบิ้งนะครับ ลงงมเบิ้งครับจะเห็นบ่ครับ ได้ดักไปบ่แถวนี่ บ่เห็นวะ บ่เห็นเบ็ดนะครับแถวนี้ บ่เห็นครับ อู้นี่เดี๋ยวบ่ได้เห็นแล้ว เห็นบ่ครับนี่ อู้รวยๆมาแล้ว โอ้ยังบ่ได้กินครับนี่ เอาไว้คือเอาครับ ดูหลังต่อไปครับ ครับหลังนี้ยังไม่ได้กินนะครับนี่ เสือก ยังอยู่คือเขาอยู่ครับ ดูหลังต่อไปครับ หลังนี้มีการดึงไปครับนี่ เสือกตึงๆนะครับ มาบอมาบอ ดูน้ำกันครับ อู้ขึ้นรวยๆมากสิ อุ้ยเบ็ดหลุดนะครับนี่เห็นบ่ครับ เบ็ดหลุดไปครับนี่ยักเบ็ดบ่ดีนะครับนี่ อุ้ยพลาดแล้วครับนี่หลังนี่ครับ ตรงที่เขามาดักบังตุ่มนะครับนี่ ที่ต้ม ที่ตุ่มร่มดูๆครับนี่ปลาไหลไงครับ เบ็ดขาดเลยครับ อู้หลังนี่ครับ เบ็ดหลุดเลยนะครับนี่ เขายักเบ็ดบ่ดีนะครับ สงสัยปลาไหลไงครับมากินครับ เบ็ดขาดไปเลย ไปครับดูหลังต่อไปครับ อู้หลังนี้มีการดึงไปครับนี่ เสือกตึงเลยนะครับ ดึงโมมาเลยครับนี่ อู้มาแล้วมาแล้วอยู่บนโน้นี่เนาะ โอ้ยว่าหลุดอีกเด้อ มาอยู่ครับมาอยู่ โอ้มีครับมีโตครับปลาไหลครับนี่ โอ้ตายแล้วครับนี่เห็นไหมครับใส่งามเลย เอาใส่เบ็ดกับหมานครับมื้อนี่ เอ้ยนี่ครับปลาไหลเฮา ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับหมายข้างสนามกอล์ฟครับ สามแต้มแล้วครับนี่ แต้มที่สามแล้วครับใส่งามๆเลย เบ็ดสิบสองหลังนะครับนี่ ปลาไหลสามโตแล้วครับ มันหมานครับมื้อนี่ ไปครับดูหลังต่อไปครับ หลังนี้มีการดึงไปอยู่นะครับนี่ แมนบ่ โอ้ยบ่แมนครับลอยๆมาแล้ว อู้ สงสัยกินอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับมียังอยู่อยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเงียไหมครับ เอาไว้ลงไปก่อนครับ เขาไม่ได้กินครับนี่ เดี๋ยวเงียเปลี่ยนไหมครับ ครับหลังนี้บ่ได้กินนะครับดึงไปซื้อๆครับ ดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็เป็นจังซี่ ดึงไปอยู่นะครับนี่ตึงๆอยู่ครับ ดึงมัวมากเลยนะครับนี่ รอดูน้ำมันครับจะมีโตบ่ครับจะติดบ่ครับ อู้หลังนี้ติดเสยนะครับแต่โตบ่ใหญ่ครับ เบิ่งกันเลยครับ เอ้ยนี่ครับเตรียมที่เสียวครับนี่ปลาไหลครับ แต่โตบ่ใหญ่นะครับนี่ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ที่เรียกเขาว่ามันบ่อยู่นะครับนี่ มันหมันครับเตรียมที่ซีแล้วครับ ปลดเสื้อกันครับมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ครับมาแล้ว ตัวนี้น้อยครับตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ โอ้ไม้นี่ แสดงว่าปลาไหลหลายครับนี่ เขามาดักบังตุ่มได้ตลอดนะครับได้สองทีละสองสามตัวครับ รอบได้หลายก็หกตัวครับไม้นี่ครับตุ่มหาตุ่มครับ รอบนี้เขาเลยเอาเบ็ดมาใส่ลองเบิ่งครับนี่ กินดีอยู่ครับแต้มที่สี่แล้วครับ ไปครับดูหลังสุดท้ายครับ ครับเป็นหลังสุดท้ายเอาใส่ไว้หนีนะครับ ดึงไปวะเนี่ยคือจมมากแท้โอ้มีกัดดึงไปครับนี่โอ้เสือกตึงๆครับ เห็นบ่ครับรอลุ้นน้ำมันนะครับจะมีโตบ่ครับติดบ่น้อนี่เนาะโอ้เห็นหางแล้วนะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่น้ำใสๆนี่ครับ ติดอยู่นะครับตัวนี้ครับเอาขึ้นมาเบิ่งกันเลยครับ นี่เห็นบ่ครับปลาไหลนี่อยู่นิ้วนี่ครับนี่นิ้วโป้นี่ครับหลังนี่ติดอยู่นะครับนี่หลังสุดท้ายครับ มันหมานครับเอาขึ้นมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับตัวปลาไหลเขาครับได้หาตัวนะครับนี่ใส่น้อยตัวหนึงครับนี่ ตัวนี้ใส่ใหญ่ครับเขาบ่ได้หยังมาใส่นะครับนี่ ที่แรกเขานึกว่ามันบ่มีปลาไหลแล้วนะครับเขามาดักบังตุ่มได้ทีละสองสามตัวครับใส่เบ็ดสิบสองลังครับ ได้หาตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวปลาไหลอยู่ที่บ้านเลยครับอู้นี่ครับปลาไหลเขาครับติดเบ็ดนะครับนี่ ได้หาตัวครับใส่งามๆเลยครับโซนนี้พยายามบังตุ่มนะครับบังตุ่มมาได้เอกโตนะครับเอาได้เปลี่ยนแผนครับเอาเบ็ดไปใส่ครับเมื่อนี่มันหมานครับยามรอบแรกได้หาตัวนะครับ ครับคลิปนี้กับทุกคนไปยามเบ็ดนะครับ สรุปได้ปลาไหลอยู่ห้าตัวครับ เบ็ดสิบสองหลังครับ มันหมานครับเมื่อนี่ครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ